สวัสดีครับ สมาชิกสูตรหวยบนดินทุกท่านนะครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกันในคลิปนี้ ผมก็ได้นำหวยลาวพัฒนา งวดประจำวันที่ 22 กรกฎาคม 2565 และหวยฮานอยทั้ง 3 ฮานอยครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP งวดประจำวันที่ 22 กรกฎาคม 2565 ลงคลิปให้สมาชิกท่านผู้ชม ที่กำลังหาข้อมูลทั้งหวยลาวพัฒนาและหวยฮานอยทั้ง 3 ฮานอยครับผมก็ได้สรุปเลขเด่น ให้กับสมาชิกดูเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจในการซื้อสลากหวยลาวพัฒนาและหวยฮานอยพิเศษปกติและ VIP ในงวดประจำวันที่ 22 กรกฎาคมครับ คำเตือนครับคลิปวิดีโอนี้สรุปเลขเด่น4ตัว3ตัว2ตัว บนล่างหวยลาวพัฒนาและหวยฮานอยพิเศษปกติ VIP เพื่อเป็นแนวทางการซื้อสลากหวยลาวพัฒนาและหวยฮานอยเท่านั้นโปรดใช้การพิจารณาในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาสรุปผลการออกสลากหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 20 กรกฎาคม 2565 กันก่อนครับ ผลการออกรางวัลเลขท้าย4ตัวออก 1768 ครับ 1768 3 ตัวบน 768 2 ตัวบน 68 เลขท้าย 2 ตัวล่าง 17 ครับนี้คือผลการออกในงวดวันที่ 20 ครับผมจะสรุปเลขเด่นนะครับมาดูการสรุปเลขเด่นในชุด 4 ตัวกันก่อนครับในชุด 4 ตัวหวยลาวพัฒนาครับจากการ ได้นำเลขหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยมาคำนวณหาเลขตัวเด่นในแต่ละหลักครับ ผมก็ได้เลขเด่นที่สรุปนะครับนำมาจับคู่ในชุด4ตัวให้สมาชิกดูเป็นแนวทางครับในชุด4ตัวครับที่ผมสรุปจับคู่เด่นไว้ก็จะมี 8 6 7 7 ครับ 8 6 7 7 8 6 7 9 8 6 7 9 นะครับแล้ว 9584 9584 และ 9772 ครับ 9772 นี้คือเลขเด่นชุด4ตัว หวยลาวพัฒนาครับมาดูชุด3ตัวบนครับชุด3ตัวบนที่ผมสรุปจับชุดเด่นไว้นะครับชุดเด่น3ตัวบนที่สรุปไว้ก็จะมี677ครับ677 679ครับ679 584 584 และ772ครับ772ครับนี่คือชุด3ตัวบนทั้งหมด4ชุดครับมาลุ้นกันครับในชุด3ตัวบนจะมาตามสูตรหรือไม่ครับมาดูในชุด2ตัวบนล่างกันต่อครับชุด2ตัวบนและ2ตัวล่างของ หวยลาวพัฒนาครับจากเลขสูตรที่ได้คำนวณเลขเด่นจับคู่ในชุด2ตัวครับก็จะมี 2 7 7 7 7 9 9 5 4 6 8 6 ครับ 2 7 7 7 7 9 9 5 4 6 และ 8 6 ทั้งหมด 6 ชุดครับในชุด 2 ตัวมาได้ทั้ง 2 ตัวบนทั้ง 2 ตัวล่างนะครับนี่คือหวยลาวพัฒนาครับ ทั้งหมด 6 ชุดนะครับในชุด 2 ตัวบน 2 ตัวล่างหวยลาวพัฒนา มาลุ้นกันนะครับใน 6 ชุดนี้จะมาตามสูตรคำนวณหรือไม่ครับ ผมจะสรุปชุดเน้นให้สมาชิกดูเป็นแนวทางครับในชุด 4 ตัวนะครับ4 ตัว 3 ตัว 2 ตัวบน และ 2 ตัวล่างครับชุดเน้นครับในชุดเน้นมาดูชุดเน้นครับ ชุดเน้นผมเน้นไปในชุด 4 ตัวที่ 8677 ครับ 8677 ในชุด 4 ตัวครับ 3 ตัวบน 677 ครับ 3 ตัวบน 677 2 ตัวบน 77 ครับ 2 ตัวบน 77 และ เป็น 2 ตัวล่าง ตัวกันก็คือ 86 ครับ 86 จะมา 77 ล่างหรือจะมา 86 บน จะมา 77 บนหรือจะมา 86 ล่างก็ต้องมาลุ้นกันครับนี่คือชุด เลขท้าย 4 ตัว 3 ตัวบน 2 ตัวบนและ 2 ตัวล่างในชุดเน้นหวยลาวพัฒนา งวดประจำวันที่ 22 ครับนี่เป็นข้อมูลแนวทางให้สมาชิกเป็นดูเป็นการประกอบการตัดสินใจเท่านั้นครับสมาชิกที่มีสูตรที่คำนวณได้เลขเด่นนำมาเทียบมาชนกันนะครับจะได้ตัวเด่นตรงใจท่านมากที่สุดนะครับมาดูหวยฮานอยกันต่อครับ หวยฮานอยในงวดวันที่ 22 ครับมาดูกันเลยครับหวยฮานอยในงวดวันที่ 22 ซึ่งเป็นหวยฮานอยปกติและหวยฮานอยพิเศษครับผมได้สรุปเลขเด่นนะครับ ในชุด 3 ตัวบน 2 ตัวบนและ 2 ตัวล่างให้สมาชิกดูเป็นแนวทางครับ มาดูชุด 3 ตัวบนครับที่ผมสรุปความน่าจะเป็นไว้ครับในชุด 3 ตัวบนที่สรุปจับคู่เด่นนะครับจากการคำนวณสูตร หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยจับคู่ชุด 3 ตัวสมาชิกดูนะครับในชุด 3 ตัวก็จะมี 525 ครับ 525 575 ครับ 575 แล้วก็ 788 ครับ 788 238 238 นี่คือชุด 3 ตัวครับในชุด 3 ตัวนี้นะครับมาได้ทั้ง 3 ฮานอยครับพิเศษปกติและ VIP ครับมาลุ้นกันครับจะมาตามสูตรคำนวณแล้วไหมครับส่วนในชุด 2 ตัวบนและ 2 ตัวล่างครับมาดูชุด 2 ตัวบน 2 ตัวล่างครับในชุด 2 ตัวครับบนล่างครับที่ผมสรุปจับคู่เด่นไว้ก็จะมี 2 5 7 5 3 8 8 8 4 2 4 7 5 1 5 6 ทั้งหมด 8 ชุดครับ ใน 8 ชุดนี้ครับชุด 2 ตัว 8 ชุดนี้เป็นเลขท้าย 2 ตัวครับมาได้ ทั้ง 2 ตัวบนทั้ง 2 ตัวล่างทั้ง 3 ฮานอยเลยนะครับ ฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP ครับมาลุ้นครับใน 8 ชุดนี้จะมาตามสูตรคำนวณหรือไม่ครับผมจะสรุปชุดเน้นให้กับสมาชิกดูเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจครับในชุด 3 ตัวบน 2 ตัวบนและ 2 ตัวล่างครับในชุด 3 ตัวบนครับ 3 ตัวบนผมสรุปชุดเน้นไว้ที่ 2 ชุดครับมี2 5 2 5 นะครับ 525 788 525 และ 788 ส่วนในชุด 2 ตัวครับมี 25 42 และ 51 ครับ 25 42 และ 51 ชุด 2 ตัวนะครับในชุด 2 ตัวนะครับชุด 3 ตัว 2 ชุด 525 788 แล้วก็ชุด 2 ตัว 25 42 และ 51 นะครับทั้งหมดมาได้ทั้ง 3 ฮานอยครับพิเศษปกติและ VIP นะครับ มาลุ้นกันนะครับจะมาอยู่ที่ฮานอย ชุดไหนบ้างครับจะเป็นพิเศษจะเป็นปกติหรือจะเป็น VIP ในแต่ละรอบนะครับในรอบ 17 นาฬิกาเป็นของหวยฮานอยพิเศษครับ ในรอบ 18 นาฬิกาหวยฮานอยปกติครับในรอบ 19 นาฬิกาหวยฮานอย VIP ครับในชุดเน้นจะมาตามสูตรหรือไม่ครับนี่คือข้อมูลแนวทางหวยฮานอย ทั้ง 3 ฮานอยครับจากเลขสูตรที่ผมได้คำนวณสรุปเลขเด่นจับคู่ชุด 3 ตัว 2 ตัวสมาชิกดูเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจเท่านั้นนะครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมชอบ วิธีการคิดคำนวณหาเลขเด่นทั้งหวยลาวพัฒนาและหวยฮานอยพิเศษปกติและ VIP งวดประจำวันที่ 22 กรกฎาคม 2565 ก็ฝากนะครับกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูล หวยดีๆเลขเด่นๆนำมาลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมกันอีกในคลิปต่อไปนะครับขอให้สมาชิกสูตรหวยบนดินทุกท่านโชคดีทุกคนนะครับถูกสลากหวยลาวพัฒนา และหวยฮานอยพิเศษปกติ VIP งวดประจำวันที่ 22 กรกฎาคม 2565 เฮงๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านนะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ